สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะเลือกทำเป็นเมนูครัวซองแฮมเห็ดค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เราทำตัวเห็ดเองนะคะ ส่วนตัวครัวซองเนี่ยเป็นครัวซองสำเร็จรูปค่ะ เผื่อว่าใครที่มีเวลาไม่มากในช่วงเช้านะคะ เมนูนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลย เพราะว่าอร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยครัวซองค่ะ วันนี้เราทำได้ทั้งหมดครัวซองใหญ่ๆ2ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นโบโลน่าแฮมค่ะ มากน้อยแล้วแต่ชอบ เห็ดค่ะ เราใช้เป็นเห็ดนางรมหลวงนะคะ 180 กรัม หอมแดงค่ะ 60 กรัม วิปปิ้งครีม 80 มล. ค่ะ เกลือเนี่ยตามชอบ แล้วก็อันนี้เป็นเนยค่ะ เนยนี้เป็นเนยกระเทียมนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีจะใช้เนยธรรมดาก็ได้ มากหน่อยก็แล้วแต่ชอบค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากเตรียมตัวครัวซองกันก่อนนะคะ ครัวซองเนี่ยเราจะนำเขามาหั่นแบ่งครึ่งแบบนี้ แต่ว่าอย่าแบ่งให้เขาขาดออกจากกันนะคะ แบ่งให้ตัวด้านหลังของเขาเนี่ยยังติดกันอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไส้เอาไว้ตรงกลาง แต่ว่าไม่ได้อยากให้เขาแยกชิ้นกันนะคะ ผ่าให้เขามีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเนยกระเทียมของเราเนี่ยมาทาลงไปบนครัวซองค่ะ ทาเข้าไปด้านในแบบนี้เลยนะคะ ตัวเนยกระเทียมเนี่ยเราเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ ในช่องของเราเนี่ยแหละ เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากได้สูตรเนี่ยก็สามารถไปย้อนหาดูกันได้นะคะ เนยกระเทียมสูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ป้ายเนยให้ทั่วชิ้นครัวซองแบบนี้เลย ชอบมากก็ป้ายมาก ชอบน้อยก็ป้ายนิดหน่อยก็พอนะคะ พอให้เขามีกลิ่นหอมๆของเนยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักในส่วนของครัวซองเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาเริ่มทำตัวเห็ดกันนะคะ เห็ดผัดเนี่ยแหละค่ะ เห็ดที่เราใช้เป็นเห็ดนางรมหลวงนะคะ ก็เราจะนำเขามาหั่นเป็นเต๋าค่ะ เป็นเต๋าเล็กๆ จริงๆสามารถเปลี่ยนจากเห็ดอันนี้เนี่ยเป็นเห็ดชนิดอื่นก็ได้นะคะ เห็ดเข็มทองก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นพวกเห็ดแชมปิญอง หรือว่าเห็ดอะไรก็ได้ที่มันกลิ่นไม่ได้แรงมากนะคะ ก็สามารถนำมาทำเมนูนี้ได้ เนี่ยค่ะ สังเกตดูเราจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ หั่นเห็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาหั่นตัวหอมแดงกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้เป็นหอมใหญ่แทนได้นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นหอมใหญ่กันนั่นนะคะ แต่ว่าเราชอบหอมแดงมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะมีความหวานมากกว่าสำหรับเรานะคะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้เลย อันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวเฉยๆนะคะ ก็เลย เอามาแบ่งปันว่าเราชอบหอมแดงเพราะว่ามันหวานค่ะ ซอยเขาเป็นเส้นบางๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบางมากก็ได้ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายเราก็จะต้องนำเขามาผัดอยู่ดีค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาตั้งกระทะกันค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เนยลงไปค่ะ เนยกระเทียม อันนี้เนยกระเทียมที่เราใส่ลงไปเนี่ยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนจนกว่าเนยเนี่ยเขาจะละลายดีค่ะ หากว่าใครไม่มีเนยกระเทียมเนี่ยสามารถใช้เป็นเนยธรรมดาก็ได้นะคะ จะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสจัดแค่ไหนค่ะ พอเนยละลายดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่หอมแดงลงไปผัดค่ะ ผัดหอมแดงกับเนยนะคะ จนกว่าหอมแดงของเราเนี่ยเขาจะมีความเหี่ยวความสุกมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดจนหอมแดงของเราเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะคะ เขาจะใสขึ้นแล้วก็มีความเหี่ยวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เห็ดที่เราหั่นเอาไว้ลงไปค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะผัดต่อค่ะ ผัดไปสักพักเลยนะคะ จนกว่าเห็ดของเราเนี่ยเขาจะเริ่ม คายน้ำออกมาแล้วก็เริ่มเหี่ยวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนเห็ดเขาคายน้ำออกมาแล้วก็เริ่มเหี่ยวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นนมสดรสจืดแทนได้ แล้วก็ถ้าอยากให้เขาข้นเนี่ย ก็สามารถใส่เป็นแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันลงไปก็ได้นะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ผัด ให้เขาเข้ากัน เขาก็จะมีความข้นหนืดมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นวิปปิ้งครีมเนี่ย เขาก็จะมีความรสนัวมากกว่าค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปผัดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือค่ะ ใครจะใส่พริกไทยเพิ่มด้วยก็ได้นะคะ หลังจากปรุงรสชาติแล้วเนี่ยเราก็ผัดต่อด้วยไฟปานกลางนะคะ ผัดจนกว่าเขาจะมีความแห้งขึ้นมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้เราก็ผัดจนเขาแห้งแบบนี้นะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็พักเขาไว้ให้อุ่นลงเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวก็จะนำไปวางบนตัวครัวซองกันค่ะ นำครัวซองที่เราทาเนยเสร็จเรียบร้อยนะคะ มายัดไส้กันเลยค่ะ โดยเราจะวางตัวโบโลน่าแฮมลงไปนะคะ สามารถเปลี่ยนจากแฮมเป็นเบคอนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ วางโบโลน่าแฮมลงไปนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ใส่ไส้เห็ดผัดของเราลงไปค่ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูครัวซองแฮมเห็ดของเราในวันนี้ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆตัวไส้เห็ดเนี่ยสามารถผัดไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเอามายัดไส้ตอนเช้าอุ่นนิดหน่อยนะคะ สามารถเก็บไส้ไว้ใน ตัวตู้เย็นธรรมดาเนี่ยได้ประมาณ 3-5 วันเลยนะคะ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกนะคะ เหมาะสำหรับวันที่เร่งรีบก็เอามาป้ายกับตัวครัวซองหรือว่าขนมปังกินเนี่ยก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ